อีกหนึ่งอย่างที่หนูชอบและหนูอยากทำนั่นก็คือการสตรีมเกมพี่
เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมีบุคคลท่านหนึ่งที่จะมาสานฝันน้องแอร์นะคะซึ่งเป็นผู้รู้จริงๆเกี่ยวกับด้านนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพบเขาดีกว่าขอต้อนรับนะคะคุณพ่อบ้านจากเพจพ่อบ้านเกมมิ่งค่ะ
อืม
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ตายแล้วพ่อม่านงานดีนะเนี้ย
ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หล่อด้วย
ในเพจเนี้ยทำอะไรบ้างยังไง
ครับก็เป็นเพจ stream เกมนะครับ เป็น stream สด
ค่ะ
มันคือรายการรายการหนึ่งละกัน
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับเกม
อือหือ
ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เอง เป็นคนทำเอง กด sound effect เอง เซตทุกอย่างมาให้อยู่ในมือของเราเองเลยนะครับไม่ว่าจะการกด
คืออย่างเงี้ยคุณคนคนที่ดูรายการคือเขาจะได้ดูเกี่ยวกับเกมเราไปให้ความรู้กับเกมหรือเขาได้เล่นเกม
sound effect อะไรต่าง ครับผม ใช่ เราเล่นเกมครับ เราเล่นเกมให้เขาดู แล้วก็เปิดหน้าเราด้วยว่าเราเวลาเราเล่นเราทำ reaction ยังไง
อืม
ทำหน้าจริงจังแบบไหนตลกโปกฮาหรือว่าเอาแบบ entertain สายไหนสายไหนมันก็จะมีหลายแบบ
เอาอย่างนี้เขาเรียกว่า สตรีมเกม
ใช่
ใช่ครับนี่ก็คือการ stream เกม
และที่สำคัญคือเขาอะเหมือนมีการเขาเรียก donate
เขาเรียกว่าการส่งดาว
ดาว
คือจริง ๆมันดูฟรี
แล้วดาวเอาไปทำอะไรอ่ะ
ดูฟรีครับ แต่เขาจะส่ง donate ให้เราก็คือมันจะเป็นดาว เอาดาวเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้อีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยรายได้พอถามได้ไหมคะว่า
เอ
จากการที่เราได้ดาวมันประมาณเท่าไหร่
่อมันมันมันเหมือนอาชีพเหมือนทุกทุกอาชีพอะครับมันเหมือนพีระมิดแหละ
ยูทูบเบอร์ไหม
คนที่อยู่แท่นสูงๆนะครับ
ค่ะ
หลักแสนหลักล้านก็มี แต่ว่ายังคือคนที่ไปอยู่จุดนั้นได้มันก็จะน้อยนะครับใคร
โอ้ อ่า
อย่างนี้คืออยู่จุดนั้นหมายถึงต้องดังมากไหม
ที่อยู่หลักฐานฐาน ต้องดังระดับระดับประเทศเลยครับ ก็คือเวลาได้หลักแสนหลักล้านก็มี
ค่ะ
นี่ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวฝากให้ดูแลน้องแอร์ด้วยดีกว่าสอนเขาด้วย
ได้เลยครับผมวันนี้เดี๋ยวจะสอนให้จนกว่าจะเป็นเลย
นี่
แนะนำเป็นอุปกรณ์คือโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องก็สามารถเริ่มต้นการ stream ได้แล้วนะครับ
อ่า
เบื้องต้นดาวน์โหลดโปรแกรม โอ บี เอส มานะครับผมตั้งค่ากล้องตั้งค่าไมค์ตอนนี้เรา live stream แล้วเพราะว่าถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ก็สามารถพูดคุยได้พี่แอนน่าจะพอได้แล้วก็ก็ได้เลย
เพราะนี้คือแค่นี้เลยเหรอ
ได้เลยครับ